การผลิตวิดีโอนี้ไม่มีการใช้นักแสดงหรือภาพถ่ายจากสตอ็อกผู้คนในวิดีโอนี้คือสมาชิกจริงนี่คือภาพถ่ายของพวกเราวิดีโอของพวกเราและประสบการณ์ของพวกเราทั่วโลกตอนนี้คุณเห็นภาพกระปุกหมูอ้อมสินที่อยู่ตรงกลางผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไรและจะแนะนําให้คุณรู้จักกับบริษัทที่ให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมตรงมุมบนซ้ายคุณจะเห็นป้าย Should ป e Here ผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยเห็นมันบนอินเทอร์เน็ตไหมแต่มันกาลังแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนถ่ายรูปของตัวเองกับป้ายนี้บน Facebook Instagram Twitter มันอยู่ในสถานที่สําคัญงานแข่งขันกีฬาการกระโดดร่มดำน้าและท,ทุกที่ที่คนคิดแล้วตกลงมันคืออะไรล่ะมันมีเบื้องหลังอะไรอยู่ในปี2005ชาย2คนที่ถามตัวเองว่าอะไรอที่กีดกันเราจากการออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆใ,ในชีวิตอะไรที่กีดกันไม่ให้ผู้คนไปในสถานที่ที่อยากไปและสร้างความทรงจําที่ประทับใจเหตุผลสุดท้ายก็คือเงินเห็นไหมครับถ้าเราสามารถซื้อประสบการณ์ในฝันได้เราก็คงทําไปแล้ว in real life ever my daughter is having a blast we can't a l i f e t i m e of, of memories in just a couple of days we should definitely be here it was so much fun สิ่งที่พวกเขาทําก็คือการออกแบบคลับท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดคลับที่ทําให้คนในทุกบัดเจ็ตสามารถสัมผัสกับประสบการณ์ที่มากกว่าได้คลับนั้นมีชื่อว่า Dream Trips Life และสมาชิกของเราจะได้รับป้ายสีน้ําเงินนี้ สิ่งที่เราทําก็คือการสร้างการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครและที่คุณไม่สามารถสร้างเองได้ตั้งแต่การไปเที่ยวแบบโรแมนติกส่วนตัวถึงการเหมาโรงแรมด้วยราคาที่ไม่น่าเชื่อเราทําได้โดยใช้วิธีการซื้อเหมาแบบที่ทําให้ร้าน Costco and Sam ประสบความสําเร็จเราซื้อจากรีสอร์ทชั้นนําเรือสาําราญสวนสนุกและโรงแรมทั่วโลกและยังมีร้านขายของร้านขายตัว๋วการแข่งกีฬาคอนเสิร์ตและอื่นๆอีกแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประสบการณ์ระดับ5ดาวแต่สมาชิกของเราจะได้ในราคาพิเศษสุดแค่2และ3ดาวเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่ห้องโรงแรมลดนาคาแต่ d r ร a m t r ิปคือการท่องเที่ยวระดับโลกที่มีการวางแผนให้คุณและคุณจะได้รับการต้อนรับแบบ Rockstar ในหล,หลายๆทริปเราจะไปรับคุณที่สนามบินมีบริการพรีเช็คอินที่โรงแรมมีปาร์ตี้ต้อนรับและบริการให้คุณในระดับที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก,ก่อน Oh goodness move This here worth my every penny unbelievable single Let's is This is unbelievable. But the real gift and the real payoff is you take a dream trip and you meet the most wonderful people you have ever encountered. And they're from everywhere. You know, other family play together and our families get to be playing together. Well, got a fish! It's pretty, pretty awesome. What is going on? I never would have thought this all would have came from looking at something on my TV, on my couch. On vacation! From Brooklyn to Monte Carlo, they said they only could do this in rap videos. Can I say that? Best trip by far, ever. 1600 square foot master suite, blah blah blah. Yeah, we'll see what it looks like. We're going I'm like, oh my This is our 12th dream trip. It's our first dream trip. This is our 11th dream trip. We are so blessed to be here. It's my first ever dream trip, and it's the most amazing thing I've ever seen. And when I woke up this morning and I looked around at this beautiful resort looked at the ocean I realized something my reality is actually better than my dream เมื่อผู้คนได้ไปสัมผัสกับความโรแมนติกอย่างเช่นการได้ทานอาหารมื้อข้ามใต้แสงไฟจากหอไอเฟลหรือได้ไปสัมผัสกับการประจลัยล่องเรือในหน้าน้ําแคริบเบียน หรือการเติมเต็มชีวิตด้วยการสร้างบ้านเด็กกำพร้าในอเมริกาใต้ yeah. Yeah. Yes. พวกเขาชักป้าย You Should Be Here ออกมาถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ออนไลน์พวกเขาเอาไปบอกกับคนที่เขารักว่าคุณควรจะได้มาอยู่ที่นี่กับเราคุณน่าจะได้มาสัมผัสกับช่วงเวลาแบบนี้หลักการที่ยอดเยี่ยมของ Dream Trip ก็คือการให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครซึ่งควรจะมีราคาสูงกับสมาชิกในราคาลดพิเศษอย่างมากและมีการการันตี สมาชิกของเรามีความมั่นใจมากเพราะ Dream Price Promise ซึ่งบอกว่าหากคุณจองทริปของเราแล้วเจอทริปนี้ในราคาถูกกว่าใน7วันเราจะคืนเงินให้ทั้งหมด100%และส่งคุณไปท่องเที่ยวกับเราฟรี Dream Trip ทำงานให้คุณแล้วครึ่งหนึ่งเพื่อให้คุณได้ไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆโดยการทำราคาให้ถูกลงอย่างมากและทำให้คุณสามารถไปในสถานที่ที่อยากไปได้แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเรายังช่วยค่าท่องเที่ยวของคุณด้วยสิ่งที่คล้ายๆกับ ระปุกออมสินการท่องเที่ยวซึ่งทํางานแบบนี้สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายแต่เราจะขออธิบายแค่3ด้านที่จะช่วยให้คุณไปพักผ่อนได้เร็วขึ้นหรือไปพักผ่อนตอนนี้เลย ถ้าคุณมองไปทางด้านขวาในช่องบนสุดคุณจะเห็นโลโก้สีน้ำเงินของโรเบีย er. ทุกวันนี้เวลาผู้คนจองตั๋วกันพวกเขาจะจองใน Expedia หรือ t r a v e l o c i t y y หรือ Priceline และเว็บอื่นๆแต่เครื่องมือในการจองตั๋วของเราคือโ o เบีย er, ซึ่งคุณสามารถจองตั๋วเครื่องบินโรงแรมรถเช่ารถไฟแต่เรามีข้อได้เปรียบจากเทคโนโลยี r a ทชิ r i n k e r ซึ่งทำงานอย่างนี้เมื่อคุณจองตั๋วเครื่องบินหรือโรงแรม ถ้าราคามีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณจองไปแล้วเร t ทริงเกอรจะจองให้คุณใหม่ในราคาที่ถูกกว่าและคืนเงินส่วนต่างให้เยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับยิ่งกว่านั้นส่วนหนึ่งของเงินที่ซื้อไปท่องเที่ยวจะสะสมไว้ในระบบเพื่อใช้กับรีมทริปครั้งต่อไปเห็นไหมว่ามันเจ๋งมาก ถัดลงมาเรายังมีออนไลน์มอลล์ซึ่งในปีนี้ยังไงซะเราก็ต้องช็อปกันอยู่แล้วเรามีร้านค้าชั้นนำมากกว่า900ร้านเช่น target walmart best buy home depot และอื่นๆอีกมากมายและส่วนหนึ่งของเงินที่ซื้อของใน dream trip mall นี้จะสะสมไว้ในระบบเพื่อใช้กับ dream trip ในครั้งต่อไป แต่ส่วนที่สําคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ในช่องล่างสุดคุณจะเห็นราคาสมาชิกคลับของเราก็เหมือนกับการเป็นสมาชิกฟิตเนสหรือช่องสัญญาณดาวเทียมค่าสมาชิกของเราอยู่ที่55ดอลลาร์ต่อเดือนและค่าสมัครแรกเข้า200ดอลลาร์ที่คุณไม่ต้องจ่ายต่อไปแต่สิ่งที่เราไม่เหมือนใครเลยก็คือเงินทุกบาททีค่คุณจ่ายเป็นค่าสมาชิกจะถูกคืนให้คุณเป็นแต้ม r e a m Trips r e w a r d p o i n ท s ที่สามารถใช้กับ r e w a r d d r e a m Trips ได้ตามใจคุณซึ่งมันทำงานแบบนี้ แต้ม Reward p o i n t นั้นเข้าใจได้ง่ายมาก1 reward Point มีค่าเท่ากับ1ดอลลาร์ดังนั้นถ้าคุณจะใช้แต้ม200แต้มกับ reward d r e a m t r i p s ก็เหมือนกับคุณได้ลดราคาจากราคาที่ลดพิเศษของ d r e a m Trips อยู่แล้วอีก200ดอลลาร์คุณสามารถได้รับแต้มจาก2ทางทางแรกเมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิก d r e a m t r i p s Life คุณจะได้รับ Re w a r d Point 200แต้มไว้ใช้กับ reward d r e a m t r i p s ได้ทันทีคุณสามารถใช้มันได้ภายใน1ปีคุณอาจจะยังไม่ต้องไ่วน้กอ ทางที่2ในช่วง1ปีที่คุณจ่ายค่าสมาชิกรายเดือนทุกๆบาทที่คุณจ่ายจะถูกสะสมไว้ในระบบเป็นแต้ม Reward Point s ซึ่งแต้มเหล่านี้จะสามารถใช้ได้เมื่อคุณเป็นสมาชิกครบ1ปีตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเป็นสมาชิก Dream Trip Life วันที่15มิถุนายน2013และจ่ายค่าสมาชิกจนครบ1ปีในวันที่15มิถุนายน2014แต้มของคุณก็จะใช้ได้คุณจะมีแต้ม Reward Points 660แต้มซึ่งเท่ากับ660ดอลลาร์ที่คุณสามารถใช้กับ Reward Dream Trip ได้ และนี่คือตัวอย่างของรีวอร์ด r e a m ทริปสเมื่อปีที่แล้วเราได้จัด t r i ิ Moon p a ร์เนที่เหมารวมทั้งรีสอร์ทและสปาและสมาชิกของเราก็เรียกร้องกันมากเหลือเกินให้จัาอีกครั้งหนึ่งคุณสามารถใช้แต้มรีวอร์ดพอยซ์ได้600แต้มกับการจองทริปนี้ Resort that is the Grand Serenis Riviera Maya Reward Points trip. it It's been incredible. We've done all kinds of excursions. The resort is just amazing. I mean, the lazy river, the pools are immaculate. Food has been just top notch. And just to think that you know this is the type of lifestyle that we get to live because of a small decision that we made a few years ago to be part of this idea. It's not just about the vacations. It's not just about having a discounted hotel room. It's about the Experience the company creates for การเล่นกอล์ฟที่ชายหาดโมเทลสักสาวันน่าจะเป็นรายการที่คนหลายคนอยากทำและทุกคนก็น่าจะชอบไปเวกสัสคุณสามารถใช้แต้ม Reward ดพอยต์100แต้มในการไปทริปที่โรงแรมปาลาโซและพักในห้องที่ดีที่สุดในเวกสัสและเพาะดรมทริปเป็นประสบการณ์ที่มากกว่าที่เราจัดมาให้คุณซึ่งคุณไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้ว ตัวอย่างเช่นการลากกวางไว่าเทลด้วยธนูระดับ world class และการแข่งขันกีฬาระดับโลกในปีนี้เรายังมีริมทริปทั่วไปอีกหลายร้อยทริปให้คุณเลือกเราเสนอริมทริปพิเศษสุดสัปดาห์ในทุกวันจันทร์เวลา11นาฬิกา Central Time เช่นในวันจันทร์สุดท้ายของแต่ละเดือนเราจะเสนอทริปเรือสำราญ69ดอลลาร์ต่อคนบวกภาษีและภาษีท่าเรือ สิ่งหนึ่งที่สมาชิกของเราภาคภูมิใจที่สุดในโปรแกรมก็คือหัวใจของเราเองเรามีวัฒนธรรมที่ดีในการช่วยเหลือผู้อื่นและนั่นทำให้เราร่วมมือกับมูลนิธิ w o l e n t e r s Foundation โดยการจัดทริปการกุศลกว่า50ทริปต่อปีเรามุ่งเน้นช่วยเหลือเด็กๆในทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราได้สร้างโรงเรียนมากกว่า25แห่งในอเมริกากลางจัดหาน้ำดื่มสะอาดให้หมู่บ้านต่างๆในออฟริกาให้การศึกษาและทุนกู้ยืมแก่คุณแม่่่เเเเเดดีียยวววพพือออออให้้้กกกธธไรรรริิมมมุจขงงงงตตััแลละารราาาสสสนบบ Dream Court ket และปีนี้เราได้ร่วมงานระดับประเทศกับ Boys and Girls Club of America ซึ่งสามารถช่วยเหลือเด็กมากกว่า2.5ล้านคนต่อปีเรามีทริปทั่วโลกให้คุณสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ได้อย่างที่สมาชิกของเราจะบอกคุณคุณเข้าร่วมทริปเหล่านี้เพื่อไปช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วคุณคือคนที่จะรับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งหา I got here and it's s u c k right into my blood. And um I can't wait to come back. It just warms your heart. And I know this is just the start of something big and I just want to thank everybody that helped make this h a p p e คุณไม่ต้องไปทริปการกรุศลมาช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ก็ได้ไมไรรเมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกวันนี้คุณก็สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้แล้วส่วนหนึ่งของค่ารรสมาชิกจะไสปนสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้และใช้เป็นค่าใช้ใจ่ายในการดําเนินการ100%ของมูนลนิธิ นี่แหละคือคลับของเราประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ที่การันตีในราคาพิเศษสุดๆและแนวทางในการประหยัดเงินเรามีสมาชิกร่วมกับเราเป็นแสนแสนคนและเราก็อยากจะให้คุณได้ร่วมกับเราด้วยเช่นกัน you should be here ตอนนี้ผมจะพูดถึงอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกพิเศษในเวลาสักหนึ่งนาทีถ้าคลับนี้เหมาะกับคุณแล้วก็มาร่วมกันเลยเอาป้ายย h o ชูดบีเฮียแล้วก็เริ่มประสบการณ์ใหม่ๆได้แต่สิ่งที่เพื่อนคุณตัดสินใจทําก็คือแชร์ข้อมูลนี้ให้กับผู้คนทั่วโลกด้วยค่าตัวแทนรายเดือน11ดอลลาร์ต่อเดือนและค่าสมัครแรกเข้า100ดอลลาร์คุณสามารถเป็นตัวแทนของ w o r l d Ventures และได้รับสิทธิ์ที่จะทําการตลาดคลับนี้เช่นกัน คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายซึ่งต่อไปนี้คือข้อที่เด่นๆเนมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถแนะนําลูกค้าที่แอคทีฟ4คนได้ค่าสมาชิกและค่าตัวแทนรายเดือนของคุณจะไม่มีการเรียกเก็บอีกตราบใดที่ลูกค้า4คนนั้นยังคงแอคทีฟถ้าคุณแนะนําลูกค้าได้6คนใน4สัปดาห์แรกเราจ่ายเงินโบนัสทั้งหมด570ดอลลาร์ถ้ามีการแนะนําสมาชิกใหม่ในกลุ่มสมาชิกของเรา20คนใน1เดือนปฏิทินคุณจะได้รับโบนัส Wings and Wheels ซึ่งจะให้โบนัสสูงถึง600ดอลลาร์ต่อเดือนเพื่อให้เราซือ BMW เเเอกเกง และนี่ไม่ใช่20คนที่คุณต้องแนะนําเองถ้าคุณแนะนําได้4คนและพวกเขาแนะนําต่อไปได้อีก4คนนั่นก็20คนแล้วคุณก็จะได้รับโบนัสนี้ทันทีและท้ายที่สุดคุณสามารถได้รับเงินจากการจ่ายค่าสมาชิกของสมาชิกในกลุ่มที่เราแนะนําเองและเพราะว่านี่เป็นแนวคิดที่ไปได้ทั่วโลกมันมีศักยภาพที่จะขยายไปทั่วโลกและสร้างรายได้อย่างไม่หยุดยัง้ง Together, united. We're having fun. We love each other. We're growing, and we're changing lives. So it's the Eiffel Tower at night, and uh, we're here with some good friends. And honestly, we're here because of what my husband has done with world I was 19 years old. I was a broke college student, okay. and uh, I just I went to a training. I met some of these guys. I saw their lifestyle, and I said, I don't care what I got to do or how long it's going to take. I'm going to get yeah. that kind of just living check to check i could never imagine being out here in monte carlo i used to manage hotels i could never stay in them because i couldn't afford it uh, today life's different I, I didn't think it was a great idea you know i really wasn't convinced on this but he had a vision i can't thank the founders enough for creating such a beautiful opportunity and changing lives you have to give up some time put in some hard work but it is not forever it's for a short amount of time give it your all the time when i saw it i was broke so world ventures three years later I never thought that something like this would be available to someone like me. You know, it's true. It really can make a difference. Your whole life can be different. Little did I know that a phone call and a sign, little blue sign, would lead me to a life like this. I didn't know if it'd work, but I said I'm all in it. You gotta do what others won't. And when you do what others won't, you can have what others can't. I so just want to take one vacation to Italy together. I want to take the, a lifetime of vacations with you together. All right, are you tired of watching us on vacation? Look, there's room for more. Just do the thing and come with us. และนั่นก็คือขับท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดในโลกสร้างรายได้พิเศษช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสและสัมผัสกับประสบการณ์ที่มากกว่า ขอบคุณที่รับฟังและหวังว่าจะได้เจอคุณในรูป You Should Be Here ของคุณเองเร็วๆนี้